เป็นได้มื้อนี้ว่าอันปลูกมันนะโอเคค่ะเก็บว่ามากวนมันมื้อนี้น้องพลอย
กับก้นนี่ม่วนอยู่แต่ว่าคันสิบ่ม่วนคือน้องพลอยว่าเพราะน้องพลอยน่ะปวดแขนกับปวดขาเดี๋ยวนี้ปวดขาแห้งย่างสิบ่ไหวแล้วเพราะว่ารถล้ม
รถล้มเนาะ
แม่น คันรถมันทับขา
แล้วก็ไผทับอีก
<laughs> สาววาสนาทับขาอันทับแอวเนาะทับแอวลงแอวน้องพลอย
พ่อผาวาสนา สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้เฮาก็มา สาวาสนากับทีมงานด้วยบ้านน้องพลอย Channel พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาเนาะ ก็ได้เดินทางมากวนมันอยู่หน้าโคกเนาะหน้าโคกหน้าดงของน้องพลอยเนาะของพ่อน้องพลอยมากวนมันซอยพ่อน้องพลอย ก็มาระหว่างนั้นการเดินทางมาเนาะสาวาสก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถล้มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทางมันอยากซอกแซกหน่อยนึงสาวาสก็เสียหลักเพราะว่าน้องพลอยอยู่ทางหลังน้องพลอยก็เสียห้องแห้งสาวาสก็ตกใจสาวาสก็เลยพาน้องพลอยเจือกล้มก็พากันเจ็บกันไปหลายเติบเนาะ ก็ถือว่าโชคดีก็เจ็บบ่หลายแต่ว่าหากหัวเข่าสาวาสก็อยากถลอกไปหน่อยนึงน้องพลอยก็แขนถลอกหัวเข่าไปเจ็บไปหลายเติบเนาะ เพราะว่าก็ใกล้สิมาฮอดสวนแล้วเฮาก็เลย ไหนๆก็ได้มาแต่ก็สิได้แบบ พากวนมันให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกันก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้กลับบ้านซักยาเนาะเพราะว่าเฮาก็เจ็บไปหลายเติบ เพราะว่า รถล้มเสียหลักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองเทื่อแล้วสาวาสพาน้องพลอยล้มนี่แต่ก่อนกับล้มใส่ปลาเข่าเนาะแต่ก็บ่ได้เจ็บถึงขนาดนี้ตอนนี้มันเป็นดินดอน สาวาสก็เลยอันเสียหลักไปก็ตก ก็ถลอกมันถลายไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ อยากได้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฮู้ได้ทราบนำกันเนาะว่ามื้อนี้สาวาสกับ หลวงกับแบบ เจ็บมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มากลมันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันว่าสวนมันหกซำใดเนาะก็หกสวนมันกับพ่อแม่พี่น้อง FC มีแต่ป่าไรเนาะสวนป่าใด ก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนำกันอีกเนาะ ก็บ่เว้าหลายพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะกลับไปเบิ่งกันเลยไปส้มกันเลยว่าสวนหกซำใดว่าสาวาสกลมันได้ซำใดเนาะ กลับไปกลมันนำกันว่า มันประเทศไทยประเทศลาวเพิ่นกระปลูกคือกันบ่หกคือกันบ่เนาะคือว่าเพิ่นปลูกอยู่ทงไร่ทงนาบ่คือว่าเพิ่นปลูกอยู่สวนหกแบบนี้บ่เนาะ ค่ะผู้ใดปลูกมันแบบใดก็คอมเมนต์มาบอกสาวาสในเด้อสิได้ฮู้ได้เฮียนฮู้นำกันเนาะกะบ่ว่าลายพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยว่าสาวาสกลมันให้เบิ่งเนาะ สบายดีพ่อน้องพลอยกับแม่น้องพลอยเนาะ
โดยแม่น
ขุดมันขุดมันเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ มากวนมันอยู่นะ
กนมันเนาะน้องพลอยก็สิกลน้องเบิ่งว่าน้องพลอย
โดยจะกินสิลองก่นอยู่แต่ว่าก็สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะ
เนาะ
นี่เนาะหัวมัน
มันก็งามงาม หัวมันไงพี่เนาะ ก็ งามพอสมควรเนาะ
โดยแม่น
มีหลายพันธุ์หลายแบบแต่ว่าก้นก็คืออยากหักอยากสีกไปบ่ก้นคุดเอาบ่บ่ได้นะ เป็นก้นยากเนาะ
มันคนยาก
ดินแข็งเนาะดินโพนพร้อม ผู้น่ะเป็นก้นแบบนี้เนาะพี่น้อง FC เนาะ ก้นแบบนี้ก้นมันนะ ป้าเหงาใหญ่แท้บ่นี่ สุดยอดเลยเนาะ ไล่แบบนี้เบิดแบบนี้เบิดนี่ก็ได้หลายเลยนี่
ได้อย่างนี้
มันนั่นถือว่าพันธุ์ดกพอสมควรเนาะ
พันดกพันหนึ่ง
ป้าที่
จะแม่ซื้อพันธุ์มันอะไรขอจื่อ
เอาปื้อพ่อแม่พี่น้อง FC มึงเนี่ยสามารถกันยุกจนบ่ไหว ไล่ไปจัก 5-6 โลเนาะ พวงหนึ่งนี่
โอ้ยเด้ ออกไป
ขึ้นก้นแบบนี้เวลาขึ้นก้นเนาะนี่ กึบกึบขึ้นแบบนี้อ๋อ
พี่น้อง
หัวบ่ยาวแต่
หัวบ่ยาวหัวสั่นเนาะนี่
มันคนละพันกัน
อ๋อ
คนละพัน
มีหลายสายพันธุ์เนาะ
แต่ก็ลกเนาะลกอยู่ได้น่ะ
แต่ก็ลกอยู่
อยากจับเบิ่งอยู่แต่ปวดแขนเนาะนี่
ตัดสะก้อนได้จังหักหันจังหันเนาะตัดกัน นี่เพิ่นเห็นสิ มีเครื่องงัดเนาะ
มีเครื่องงัด น้องพอเห็นเป็นบ่นี่
ก็สิลองอยู่เนาะเอาเสียได้บ่ได้
ปวดปวดปวดขึ้นมา เออเตะ วิธีกวนมัน นี่เรียบร้อยนี่แต่หัวลูก
มันขาดนะ
มันคือจะคนตัวนี้อีก
เดี๋ยว
หัวแต่ละหัวนี่ชุดยอดเนาะ
น้องพลอยก็ปวดอย่างเข็ดเลย
แต่ละเงานี่ก็ถือว่าโอเคได้นี่
ลองบ่
โดยแมน ลองเบิ่ง
มันมาสร้างพันธุ์คักแท้บ่ หัวลกขนาด
ทางหลังกันนะ โอเคมาสิลอง
ให้น้องพลอยลองสิไหวบ่มัน
น้องพลอยงัดตัวนี้เด้อ
ทางเงาแบบนี้เอา ลองดูน้องพลอย
ย่อไม้อันนี้ก็บ่ไหวบ่จักว่าน้องพลอย
แถมรถล่มทันที
ลองเบิ่งอีกอย่างรถล่มอีก
อ่ะย่อเบิ่ง
ได้ไรเนาะ
งัดขึ้นงัดขึ้น
งัดขึ้นบ่
โอ้โอ้สุดยอด <laughs> หัวน้อยเนาะ
น้องพลอยได้หัวน้อย
คือหัวน้อยอย่างพ่อจังว่า ขึ้นไว้ เอาหัวใหญ่ๆน้องเบิ่งมันจากนั้น
ยังบ่ทันได้ออกแห้งซ้
อ่ะตัวนี้บ่
ยังไม่ได้ออกแห้งว่าขึ้นได้
นี่บ่
เอาลองเบิ่งอีกครับ
แน่จักหน่อยเนาะยันถึกลูกลงพอเนาะ
กลง่ายๆเนาะบ่ได้ยาก
โดย อู้ต้นไงหัวนะ
ตัวนี้มันล่มหัวไม่ขายเนี่ย
หัวด้มน้อย
โดย
หัวบลาย
ลองตัวนี้ค่ะพ่อ
ตัวนี้บ่ อ่ะค่อยลองดู
ลองค่อย นั่นนั่น
เลิกอีก
เน็ตนึก
เลิกเอ๊บ
ว้าวเก่งเนาะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวใช้มากลมันให้ผู้แม่ FC ให้เบิ่งนะพี่น้อง FC เบิ่งได้ชมน้องกัน
เนาะสบาย
มันคักขนาด
ตัวนี้ก็สิแน่นจักหน่อยเพราะว่า
นี่มันเป็นโพน
แน่นเนาะดินแทบปะ
มันเป็นดินโพนเนี่ย
โอ้เจ้า
โอ้
นะขาดน้ำนี่
ขาดน้ำ
ขาดได้มีขาดน้ำ
มีหัวขาดอีก เพิ่นก็ออกมาเบิด
คือพ่อแม่น้องพลอยก็ใจหายได้เนาะมาหอดแต่ว่ารถล่มเนาะ อ๋อ
แถวนี้ดินโพนขาดน้ำ
อ๋อ นี่เนาะพี่น้อง
โอเคเรื่องชาวบ้านสิลองโซ่เบิ่งสีมือจักบาทก็
ของเราไป
น้องพลอยเพิ่นก็อยากลองมึงเนาะ
ที่สูงครับ
โซ่เบิ่ง ใช่
นี่ ตัดเลย นั่น
แม่ เอาอึบอึบ
ขาดมามันบ่แม่นถือมันบ่ถือกันบ่
ได้อยู่เข้าไปอีกเข้าไปดึงครับ
บ่เคยกดมันเนาะเฮ้ยเนาะบ่ได้กดบ่เป็น
อ๋อพี่น้องนี่ก็คือมัน
อ้าวลึก
โอ้ยบ่ได้มันก็ลองตัวนี้ลองก่อน
ที่คนเมื่อกี้นี้เนาะ
มาค่อยๆงัด
ค่อยๆดึงค่อยๆค่อยๆ
บ่ได้เลยสวัสดีบ่เป็นมีแต่หัวขาดเนาะ บ่ได้ โอ้หัวมันขาดนึงเนาะ ต้องเอามันขุดเอา
เตรียม
ได้เด้อโอ้ยไงเนี่ย
นี่หัวนี่
นี่นี่นี่พอนี่
นี่คือได้ง่ายๆง่ายๆ
อ๋อ งานบ่ถึกวิธีมันเนาะ
มันเป็นวิธี
มันก็ขาดหักเบิด เพิ่นก็เอาธรรมดาบ่ธรรมดามีแต่หัวอันลกเนาะ
แล้วตัวนี้ได้สิ อึบโอ้
อันนี้ก็ถึงที่กันค่อย ยอมยอมยอม
ต้องยอมเนาะ
ยอมยอม
อ๋อคืออาน้องพลอยโอ้
บ่ได้ยอมเด้น้องพลอย
พ่อแม่พี่น้อง
มันหักน้ำเลย
ถ้าบ่ฮักก็แฮ
โซโซโซ
สิลกเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
ป้าตัว
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็เด้อสนใจจองได้เนาะน้องพลอย
ดูมีลายอยู่เนาะ
ได้อยู่
โทรมาหาทีมงานเขาเลยพันธุ์มันอย่างเด้คือโรคแท้แบบนี้
อันคนตางอน
บ่ฮู้ว่าพอน้องพลอยจือซื้อมันอยู่บ่เนาะ
คนพันธุ์คนตางอนเนาะ
คนตางอน
คนตางอน
ลองบอกดิ
อากาศจะร้อนมื้อนี้เนาะ อากาศร้อนๆเลย น้องพลอยเป็นการโชว์ฝีมืออีกท่านหนึ่งค่อยๆดึงเด้ออย่าดึงมาเดียวเด้ เออนั่นน่ะปึ๊บ
ลึกเงาะเงาะ
ปึ๊บ
เฮ้ยสุดเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้ ได้แล้วเด้ได้แล้ว ตัวนี้ก็
หัวบ่ใหญ่เนาะก็เลยบ่ใส่แห้งได้
คนนั้นน่าจะเป็นคนละสายพันธุ์นะจุน
ใช่พัน คนละสายพัน
คนละสายพันธุ์อ๋อมีหลายสายพันธุ์เนาะ อ๋อนี่คือที่เห็ดแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่เนาะ
โดยเฮ็ดแค่เดียวก็ได้หลายเนาะได้แค่เดียวก็ได้เต็มนะ แต่เวลาผ่านได้มันสียากอย่างไรหนึ่งเนาะ
นี่
มันช้าน้ำผ่าน
เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องปั่นเนาะเครื่องปั่นบ่เครื่องตัดมันเขาบ่
เครื่องตัดมันเครื่องปั่น
ลำมันนี่เขาก็เก็บไว้ปลูกปีหน้าต่อเนาะก้นแล้วก็ปลูกใหม่
แม่นปีหน้าก็มีแผนสิปลูกอยู่บ่พ่อกับแม่
ปลูก
ปลูกคือเก่าเนาะ
คือกัน
แล้วก็แบบว่าถ้าพันมันถ้าเฮาบ่เก็บไว้นี่ซื้อกับแพงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อกับแพง
แม่น
ซื้อกะ10ลำละพันเนาะ
ลำหนึ่ง 2,000
ลำละ 2,000กีบ
ลำหนึ่ง 2,000 กีบ
ลำละบาท
ลำนี่เด่น
ถ้าเป็นเงินไทยก็ลำละ2 บาทเนาะ2 บาทลำละ2 บาท2 บาท เพื่อคนสิได้ปลูกนี่ก็ลงทุนไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ลงทุนไทยลงทุนเฮ็ดชื่อพันมันเนาะปีแรกเนาะ
ตอนนี้พอน้องพลอย
ก็บ่ฮู้ว่าจะได้กับทุนกำไรคืนหรือบ่
อีกวัดหนึ่งเนาะ อุ๊บ
ขาดเนาะ
ขาดเลย
ถ้าเฮาปีต่อไปเพื่อได้เฮามีพันธุ์มันเองเฮาก็ดิน เฮาก็บ่ได้ทางปลาลายก็
แม่นปี
อาจจะไข่แน่
ที่ว่าง่ายๆกับปีแรกก็ต้องลงทุนหลายแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
อ๋อคน
ก็หัวใหญ่อยู่เนาะธรรมดา
ตัวใหญ่เล็ด น่าสิเป็นคนตางอนเนาะตัวนี้เนาะ
พันมันก็หักน้ำนะฮะ หักน้ำเนาะ
คนตางอน
แบบนี้
แต่ว่าพันธุ์นี่สิหัวใหญ่กว่าหมู่เนาะ
โดย พ่อน้องพลอยก็เป็นอ้ายเป็นพี่ชายสาวาดเองเนาะก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละน้องพลอยก็เป็นหลาน
โดย นี่เนาะพ่อพี่น้องนี่ก็เป็นสวนมันของน้องพลอยเนาะโอ้โห
โดย
อ้อมกลางอ้อมเลย
เฮาอันน้องพลอย เฮากดมันแล้วเฮาก็ไปหาหน่อไม้ได้เมื่อเกงเนาะ
แม่น
เมื่อเกงยามเว้น
เพราะว่าเห็นผ่านๆตามือมีหลายอยู่
เห็นพันๆมีหน่อไม้ไล่ๆอยู่เนาะแหนงมันเนาะ
แม่น น่าสิเป็นเพราะว่าเป็นป่ามันบ่มีคนเข้ามาหาเนี่ยก็เลยมี
โดย
อากาศจะร้อนนิดนึงมัน
โดยแม่นอากาศร้อน
กะทอด ผู้ใดอยากมาคนมันซอยน้องพลอยก็มาเด้อ FC เนาะ
โดยยินดีต้อนรับสิพากดมัน
ยินดีต้อนรับบ่น้องพลอย
โดยสิพากดมัน
นี่ พาคนมันเนาะยินดีต้อนรับเด้อผู้ใดอยากมา FC ก็ได้
โดย แม่น ตอนแรกมื้อนี้ก็ตั้งใจสิว่าสิมาซอยเบิดมื้อเต็มที่หั่นล่ะแต่ว่าก็เกิดเหตุบ่คาดคิดเนาะก็เลยบ่ได้อยู่เบิดมื้อมื้อนี้
โดย โดย ก็จะได้เมื่อซักยาก่อนเนาะน้องพลอยเนาะเจ็บเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเจ็บแขนเจ็บขาเดี๋ยวนี้นะ
โดย
เพราะว่าคันว่าบัวซักยันตื่นมามื้อนี้สิย่างบ่ได้เด้
ย่านไปถ่ายคลิปบ่ได้อีกเนาะ
โดยแม่นเพราะว่าก็ต้องมีเวียกต้องไปเนาะ
โดย คนไข้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เต็มรถก็ได้เมื่อแต่เว้นเพราะว่าคนกับบ่ยากมันกับหัวลก มันพันใหญ่หัวใหญ่หัวลกแบบว่า แต่ทางเงาเนี่ยก็สุดยอดอยู่ถือว่าโอเคทำนี้
แต่ส่วนใหญ่ก็อยากขาดหลายเนาะ
โดย
ขาดหลายมันดินเพียง
โดย
น้องพ่อยบ่คนน้องมึงอีบ่ญาติแล้วบ่
โดยก็อยากสิลองอยู่แต่ว่าปวดแขนแห้งเฮ็ดบ่ไหวเดี๋ยวนี้
ปวดแขนเจ็บรถจกรถเนาะรถล้ม
แม่น หลุดลม ปวดแขนนะตอนนี้
พอดีเจ็บ
ตอนแรกก็ว่าสิมาลองแบบเต็มที่แล้วเนาะแต่ก็ปวดแขน
โดย
เห็นเมื่อกี้นี่ปวดแขนแห้งอีหลีแบบเจ็บแขนอยู่ คือแบบบ่ตัดแบบนี้มันก็สิยากลำบากเนี่ยแต่ก็คนได้คือกันเนาะ
ปีแรกก็บ่ได้เห็นร่องเนาะปีแรกอยากปลูกแบบนี้ก่อนเนาะ
ครับปลูกเลย
มาปีต่อมาก็จะได้เฮ็ดร่องมันเฮ็ดเป็นคลองเป็นร่อง
แต่ว่าอยากขาดหลาย นี่เนาะพี่น้องก็อยากใหญ่อยู่ได้ของเรา
ก็จะคนง่ายกว่ากันมัน
แม่น แบบนี้ก็เอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อไปลำนี่เนาะ
แม่
นี่เนาะลำมัน
การปลูกไม้ ปีนี้ต้องเอารถมาเบิก
ปีเดินมาเบิกเห็ดคลองเนาะเห็ดร่อง
พอเห็นน้อง
โอ้ย ขาดลาย
หัวมันขาดหลายมันเน่นดินเน่นดินพูนดินเน่น
ดินมันแน่
ก็อากาศจะถือว่าร้อนแห้ง
ห่อนเอ้าเนาะมันนี่เนาะป้าก็โหหกเลยมันเป็นหน้าโคกหน้าลงเนาะ
กระตุกออกไปเลย
หน้าโคกหน้าลงก็เลยแบบว่าอยากหกเลยน้อยนึงป้าได้พ่อแม่พี่น้องเลย
โดยแม่นเป็นตอนแรกมันเนี่ยที่เบิกนี่หน้าน้องพลอยนี่เป็นปลาไหลไปเลยเด้
โดย
ท่านมันก็คือสิบ่มีเรือนี่ในเพิ่นลงเรือบางทีก็เรือไว้บัดหากินน้ำสิเด้
โดย
แต่ว่าหน้าน้องพลอยนี่ก็ยังบ่ทันมีหนองเลยหน้าน้องพลอยยามแรกอ่ะ
แห่งแดงเนาะ
เอาน้ำแต่เฮือน
แห่งแดงแม่นวะ
แม่นเอาน้ำแต่เฮือน
มากินเนาะ
บ่เอาน้ำแต่เฮือนมาหดมัน
โอ้ตัว
น้ำก๊อกใส่รถไถมาอู้
หัวมันก็แตกขยุขยุแล้วลองพ่อเป็นไงป้าน่ะหัวมันน่ะแตกขยุขยุอยู่เนาะมันแบบ
แม่น
หัวใหญ่อะนะหัวยาว
โอ้ตัวนี้เป็นตาปวดยังคิดเธอตัวนี้
ดึงก็จะปวดปวดเนาะ
จะดึงบ่ออก
มันดินแน่นนะ
ลิ้นแน่นมันจะขาด
แต่ว่า เดี๋ยวอะไรเนาะ
ปลูกที่พดหัวบ่อยากไง
ถ้าปูห้างหัวใหญ่บ่
ปลูกห่างหัวใหญ่นี่ทีเขา
หัวบ่อยากไง แต่คันกล้าเห็ดนี่ก็กล้ามือบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่ามีหลายเนาะพอ
เอาที นี่มันตามมือบ่ได้ บ่ฮู้ว่ามือไหนนะ
เออ
อันนี้หัวยังน้อย
ไปเรื่อยๆบ่ได้พาวเนาะอยู่บ้านนอกเขาก็บ่ได้มีงานอย่างเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เฮ็ดไปคนไปเฮ็ดไปบ่ได้พาวบ่ได้หยังอยู่บ้านเขาเอง
เมื่อใดค้าเวียกทางอื่นไปทางอื่นก่อน
ไปทางอื่นก่อนมื้อใดบ่ยากก็มาติ
เมื่อใดว่างก็มา เมื่อใดบ่ว่างก็มา
ดีเรื่อย
ฮะ
เป็นได้ไดน้องพลอยหลังจากมาโกนมัน
โดยกะ ม่วนอยู่แต่ว่าสิบ่คักกันนำน้องพลอยปวดแขนนี่ล่ะ
เนาะ
กวนนี่ถ้าน้องพลอยกวนนี่ปวดมือครั้งแรกเพราะว่ามันม่วนแบบ เวลาเขากดออกมาก็ได้รุ่นได้ว่าหัวใหญ่หัวน้อย
หัวใหญ่หัวน้อยเนาะ
แมน
ได้กวนไปหลายเติบว่ามันนี่นะน้องพลอย
หลายเติบแล้ว
มันนะมีพันธุ์อย่างแน่มันนะ
มันนี่มีหลายสายพันธุ์ได้แต่ว่าน้องพลอยบ่ค่อยจือ ทั้งเบิดนี้รวมทั้งเบิดนี้มี5สายพันธุ์ได้ในสวน
อัน ทั้งหลังในพันธุ์อย่างแน่สองอย่างนี่นะ
ตัวนี้นี่นะสิตัวนี้นี่สิเป็นคนตางอันคนตางอน
โดย
ตัวนี้สิเป็นเขียวพดนี่
ว้าแต่ละพันธุ์นี่บ่คือกันเนาะ
โดยแมน
มีหัวยาวหัวบ่ยาวกับเปลือกมันก็บ่คือกันอย่างเนาะน้องพลอยเนาะ
แมนแล้วก็สีต่างกันเด้ตัวนี้สีออกเข้มๆกว่านี้ในขาวแบบนั้นเลย
ว้า หัวหนึ่งมันพวงหนึ่งมันมีจักหัวน้องพลอยนี่บ่ เอาหนึ่งนี่
โดยแต่สิแมนจะขัว ตัวนี้นี่นับบ่ได้หัวลายเกิน
ว้าสุดยอดเนาะทำปลูกมันแบบนี้ตลอดนี่บ่เป็นตายข้านเด้อนี่เด้อนี่เนาะมันนี่เนาะป้า น้องพลอย ปีน้องพลอยปลูกเป็นครั้งปีแรกบ่นี่นะ
แม่นเป็นครั้งแรกเลยปีกายนี่น้องพลอยมาปลูกกับพ่อกับแม่
ปลูกเนาะปลูกคนน้ำบ่น้องพลอย
รดน้ำ
เอาน้ำมาใส่หด
เอาน้ำพุ่นแกมาตั้งแต่นาน้องพลอยกู
แกมาแต่บ้านเนาะ
แม่นแกมาแต่บ้านแล้วก็มาหดนี่ หดนี่ คือสมมุตินี่เฮาหดตัวนี้แล้วก็ต้องมาหดภาคนั่นภาคนี้นี่โอ้หดนี่วนไปวนมาเลย
โดย
เพราะว่าสิหดตัวนั้นแล้ว แล้วเฮามาหดตัวนี้เพื่อสิหดตัวนี้แล้วก็ฮอดกำหนดหดตัวนี้ก็ต้องหดวนไปวนมา
หดไปตลอดวนไปวนมาตลอดเนาะ
แม่นจนกลัวฮอดเดือนหก
มาหดสู่มือบ่ได้เห็นอย่างคั่วเอาแต่มันเนาะ
แม่นจนบางมื้อน้องพลอยนี่จะแบบว่าเฮาบ่มาเลยบ่หยุดแน่ได้บ่เมื่อยแห้ง
เมื่อยเนาะ
โดย
กะปีตะเก้าเขาไม่ได้ปลูกมันน่ะน้องพ่อเห็นหยัง
ปลูกหมักโม่
ปลูกมะม่วง
ปลูกหมักโม่แน่แล้วก็หมักแตง
แตงมะม่วงเนาะ
แม่น
แต่ปีนี้คือไม่ได้ปลูกแตงมะม่วง
แม่นปีนี้เพราะว่าค่ามีมันได้คันบ่มีมันน้องพลอยคือสิได้ปลูกหมักโม่ปีนี้
น้องพ่อก็บ่ได้แม่นว่าอยู่ซื่อๆเนาะเป็นคนดูมันพ่อแม่ขึ้นพาเฮ็ดเวียก
โดย
บ่ได้แม่นว่าคนหังคนมีปานใดดอกเนาะน้องพลอยเนาะก็คนลูกชาวไร่ชาวนาแหน่เนาะ
แต่น้อย โดยบ่แม่นคนทางคนแม่นเพราะว่าแบบลิ้นล้นแต่น้อยเลยนะ
แต่ ดิ้นด้นดำให้ดำหน้าน้องพลอยก็ลำเป็นเบิดแม่นบ่
เป็นคู่ยาง
เฮ็ดหยังก็เป็นป้า
ถ้าสิบ่เป็นก็คือบ่เป็นแต่ไถนาหั้นแหละ
วช่างมันพันมันอย่างนี้นี่พ่อแม่พี่น้อง FC เป็นไง ไปช่างยาวแท้นี่ ป้าน้องพลอย
พันงูเหลือม
ป้า พันงูเดือมมีรอเนาะสมว่าพันงูเดือมยาวยาวเนาะเป็นว่าเฮ้ยก็มีน่ะ
พันงูเหลือม
ป้าได้สายพันธุ์มันได้สายพันธุ์
โดยแม่
เป็นแต่ปวดอยากปลูกอยู่เนาะน้องพลอยเนาะมันพันงูเดือมนี่ค่าขนาด
โดย อยู่แต่ว่าคันสิบ่ม่วนคือน้องพลอยว่าเพราะน้องพลอยน่ะปวดแขนกับปวดขาแต่นี่ปวดขาแห้งย่างสิบ่ไหวแล้วเพราะว่ารถล้ม
ปวดแขนเนาะ เลือดดมเนาะ
แม่นแต่คันรถมันทับขา
แล้วก็ไผ่ทับอีก
<laughs> อาว่าสาวาสนาทับขาอันทับแอวเนาะทับแอวลงแอวน้องพลอยนี่
<laughs> ทับเอว พอผาวาสนาหาวาสนาก็ได้อัน พาเอารถขึ้นออกจากให้ขึ้นเนาะขึ้นก็เจ็บสาวาก็เจ็บอยู่แต่เป็นคนขับมันก็สิบ่ซ้ำมีสมาธิกว่า
โดยแม่น โดย
คนที่เขาซ่อนเนาะคนที่ซ่อนขึ้นก็จะบ่ฮู้ว่าสาวาสิพาล้มเด้
แม่น
ก็เลยเจ็บ
คือปกติแต่ละปีนี้น้องพลอยนี่ เฮ็ดอยู่ก็เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยแต่ว่าแบบเฮาพักเฮาก็เซาเพราะว่าเฮาก็เคยลิ้นรนมาแต่น้อยเฮ็ดเวียกเมื่อยมาแต่น้อยผู้ใดแบบ
แม่น
เฮาชินลักษณะว่าชินนำโตแล้วเพราะว่าปีแต่เก่านี่คือสมมุติเด้อปกตินี่น้องพลอยสิปีกายนี่นะเมื่อยสุดๆเพราะว่าปลูกมันแหน่ปลูกมักโม่ปลูกมักแตง
เฮ้ย
เบิดทางหนึ่งและทางหนึ่งไล่งัวเบิดมื้อบ่ได้ไปไส
แล้วก็ไล่งัวบนมือบ่ โอ้ยแต่ก่อนนะน้องมีพี่สาวน้องพลอยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นมีพี่สาว
เพิ่นอยู่เนาะ
เพิ่นอยู่เพราะพี่สาวตอนนั้นพี่สาวยังบ่ได้ไปไทยแล้วบางที่ก็บากันมาบางที่น้องพลอยก็เฝ้าสวนบางที่น้องพลอยก็มาปลูกมัน
เปลี่ยนกันมาปลูกมันเนาะ
แม่น
ให้เผาสวนของหมู่เนี่ยเนาะ
โดยคือนี่บ่แต่ละปีนี่ที่ว่าเมื่อยแบบหนักสาหัสมีปีนี้แหละที่ว่าน้องพลอยก็บ่ได้เมื่อยแรงขนาดใดแต่ว่าก็ยังเฮ็ดคือเก่าหั้นนะแต่ว่าแบบก็บาดซอยเพิ่นแหน่เพราะว่าก็น้องพลอยก็มีเวียกไปของตัวเองแหน่เด้
โดย
โดยแต่ละปีนี้คือสมมุตินี่ปลูกมันนี่เนาะคือแต่เก่านี่ปลูกมะม่วงแล้ว
โดย
เก็บเกี่ยวแล้วก็มีหน้าที่ต่อได้จักหน่อยนี่ก็ลงนาเนาะลงนาแล้วก็ดำนาเฮ็ดเวียกเฮ็ดนาแล้วนานี่ก็ต้องเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวนี่ก็คือบ่มีที่บ่มีเดินเนาะก็ต้องจูงงัวกินหญ้าจูงแล้วก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้งัว
แม่น ต้องเฮ็ดแบบนี้ตลอดเนาะ
แม่นแบบเฮ็ดครบคุอย่างเลยนะชีวิตนี่แบบอายุส่ำนี้นี่แบบเวียกหนักๆนี่เป็นเกือบซุอย่างแล้ว
โดยแล้วก็เป็นสาวบ้านๆเนาะ
แม่น
แบบ ถือว่าหน้าตาดีหรือว่างามน้องพลอยก็ถือธรรมชาติเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสาวบ้านนอกบ้านนานี่แหละสาวบ้านบ้านเนาะ
โดย
ก็ขึ้นก็บ่ได้ไปว่าเป็นลูกคุณหนูคุณนายดอกพ่อแม่พี่น้อง FC เอ้ยหลานสาวาสเองก็ได้
โดยแม่น แบบ ชีวิตนี่คันสิเป็นมาด้วยคำว่าอยากได้หยังก็ต้องหาเอาเองอะนะเพราะว่าเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็อยู่เพิ่นก็แบบบ่สามารถให้เราได้เราต้องหาเอาเอง
แม่น ขึ้นกับบ่มีเนาะขึ้นก็หาแบบนี้ลูกก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็
แม่น
มาก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
แม่นเพราะว่าหลายๆคนที่เห็นเราแบบนี้คือสิว่าเออน้องพลอยนี่แบบอันนั้นเนาะแบบบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสบายในนี่จังซั่นจังซี้นี่โอ้ผู้ใดบ่มาเป็นเฮานี่บ่ฮู้ว่าเราผ่านอิหยังมาแหน่เราเป็นแนวใดจั่งใดหั้นนะ
แท้จริงก็เฮ็ดทุกข์อยู่ติ โดย
เพราะว่าน้องพลอยก็เฮ็ดเป็นเบิดคุอย่างเลยเนาะเพราะว่าเรื่องหนักๆแบบเรื่องผู้ใหญ่นี่เวียกผู้ใหญ่นี่เคยเฮ็ดนำเพิ่นมาเบิดซุอย่างแล้ว
โดย ผู้ใดบ่เป็นก็บ่ฮู้เนาะ
โดย
ว่าในน้องพลอยมื้อนี้เฮาสิไปไหนไปหาหน่อไม้บ่
โดยสิพาไปหาหน่อไม้เพราะว่าเห็นหน่อไม้นี่หลายอยู่ทาง
โดย
เพราะว่าก่อนสิเป็นป่ามันก็เป็นป่าหน่อไม้เด้ป่าหน่อไม้ไร่
เฮาก็ไปหา
แกงแซ่บเด้หน่อไม้
แกงยามเว้นเนาะ
โดยแม่น
ป้าเฮาก็ได้ไปหาหน่อไม้กันเลยเนาะน้องพลอยเนาะ
โดย
ป้าสบายดี
โดยสบายดี
เฮาก็มากวนมันซอยน้องพลอยก็ลองเบิ่งแหน่เนาะก็ได้ถึงเติบแล้วก็สิได้กวนมันต่อไปอีกสักหน่อยเนาะ แล้วก็สิได้กลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สามารถกลนมันกับเฮาต้องใส่แห้งหน่อยนึงเนาะมันดินมันอยากแข็งมันเป็นดินโพนเนาะ ขึ้นปีแรกขึ้นก็ยังบ่ได้เฮ็ด ร่องนะพ่อแม่พี่น้องปีต่อไปขึ้นจะสิเฮ็ดร่องแบบกรีดไปเลยเป็นมันจะกลนง่ายเนาะ นี่แบบยังหกอยู่ปีแรกเขาบุกเบิกปีแรกมันก็ยังอยากหกเป็นโพนเป็นอย่างอยู่ใบปีนี้ขึ้นจะเอารถมากรีดให้มันเป็นป่ามันอย่างสวยงามเนาะ ก็ แบบนี้แหละวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาพ่อแม่พี่น้อง FC เอ่ยกับปลูกมันปลูกอย่างแบบนี้แหละเนาะก็ทำมาหากินครอบครัวไผครอบครัวมันนั่นแหละ กับพ่อน้องพลอยกับมากวนมันชาวบ้านก็ได้มากวนมันซอยอ้ายเนาะอ้ายหรือว่าพี่ชายนั่นแหละพ่อน้องพลอยนะ มากวนซอยเพิ่นบ่ได้มีเวียกอย่างก็ได้ มีโอกาสพอได้มาเที่ยวป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะก็พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเที่ยวป่านำกันเพราะว่าป่าดงบ้านสาวาสในดงหกมีแต่ป่าไร่ป่าอย่างเนาะ กับ สาวาสกับ สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สาวาสเด้อที่ติดตามรับชมรู้มาโดยตลอดเนาะถ้าสาวาสเบ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวาสก็ถามว่าบ่ม่วนแบบใดพ่อแม่พี่น้องก็ติชมมาได้เนาะ สาวาสจะได้ปรับปรุงตัวเองให้ ดีขึ้นเนาะสาวาสก็ บ่ได้มีอย่างไรดอกก็สาวาสก็สิมีแต่ขอบคุญขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมสาวาสนั่นแหละเนาะ ก็ให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดเนาะ ก็ ส่วนคลิปนี้สาวาสก็สิจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะก็สิได้ กลับบ้านเมื่อซักยาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี